ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันมันก็เริ่มเหมือนหน้าซองขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มากินจังจำมายอนด้วยกันไหมคะทุกคน นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้กินค่ะ ลองมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้ก่อนเลยค่ะ มันดำๆไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะ
หมากฝรั่งปะ เหมือนจะเป็นหมากฝรั่ง
ที่ดำๆเมื่อกี้ที่เรากินลงไปมันน่าจะเป็นหมากฝรั่งค่ะทุกคน มันเป็นหมากฝรั่งหั่นเต๋า หมากฝรั่งที่เรากินไปเมื่อกี้ก็คือละลายในปากเลยค่ะ ส่วนเรื่องรสชาติแล้วว่าก็ใช้ได้อยู่ค่ะ ถ้าเต็มสิบนี่ให้ไปแปดเลย แต่ยังไงซะจังจำมายอนก็ยังสู้มาม่าไม่ได้อยู่ดีค่ะ เพราะเราเป็นสาวกมาม่า แต่เอ๊ะ อันที่กินอยู่อันนี้ก็เป็นมาม่านี่นา แต่ก็นั่นแหละค่ะ เราชอบมาม่ามากกว่า เมื่อกี้ลองกินไปค่ะ รสชาติรู้สึกว่ามันค่อน